สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทั้งหลายนะพี่น้องนะ จะไปดูตามแนวตะเข็บ อ่า แดนครับ ว่ามี
ฟังคนเดียว
เอ้า ถุงมานำอยู่บ่นี่ ว่ามีอ่า เห็ด มีหน่อเพกไหมนะครับ ว่าเราจะได้อะไรกินนะครับ หลังจากที่เรากักตัวอยู่ตามทุ่งนาอยู่บ้านนอกเนี่ย ว่าวิถีอีสานจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่กันยังไงหากินกันยังไง เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปพิสูจน์กันครับ โดยการที่นี่มาครับ แม่บ้านครับ ไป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 นี่นี่ไปน้ำขั้นนี่ก่อนเลยนี่ เริ่มจากนี้เลยนี่
ไปไปเลย
ที่มันที่มันออกแหนงนี่
เขาไปมาหาแหนงมาหาเห็ด
เออไปก็เฮ็ดก็หาน้ำนั่นแหละ ขั้นแดนน้ำขั้นแท่หน้าสิแหละ
เขาไม่ตั้งมาถอนหยาหา
นี่ครับ ก็วันนี้ก็กับข้าวเช้าก็จะเป็นแกงหน่อไม้ครับ แต่พอดีแฟนเขาอยากจะลองหาเห็ดดูครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้นี่ตอนที่ผมถ่ายคลิปแรกอะนาที่เขามาตัดหญ้านาแปลงเนี่ยของเขาเนี่ยเจ็ดไร่เขาเก็บเห็ดได้เต็มตะกร้าหน้ารถเลย ตะกร้ามอไซค์
ก็กินแล้วก็
แล้วก็
ลองไปเบิ่ง
ญาติเขาพี่ชายเขาก็ได้ ได้เต็มถังเล็กอะคุถังคุถังบ้านนอกเอื้อนกับคุน้อยครับพี่น้องคุถังกับบ่น้อยเด้ คิดว่าน่าสิประมาณสอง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 สามโลนะครับ เพิ่นได้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่า มันสิได้คือเพิ่นบ่หรือว่าสิได้ตะตะล่มได้ตะถุงเป่าเรามาดูกัน โอ้มีน้ำพี่ต้นนี่หน้านี่เราจะได้เห็ดเหมือนเขาไหม ปกติแล้วนี่นี่รอยเขาเดินหาเห็ดกันครับ รอยเขาเดินหาเห็ดกันเต็มเลย ปกติแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับ นี่ไงนี่ไง เจอแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันกินได้หรือเปล่านี่ นี่ เห็ดอะไรไม่รู้ครับนี่ อุ้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรครับนี่ นี่ แล้วตกลงแล้วนี่เราจะได้กินไหมเนี่ยเห็ดนี่ เนื่องจากว่าเอางี้แล้วกัน เราก็หาเฉพาะเห็ดที่เรารู้จักแล้วกันนะครับ ซึ่งเห็ดบางชนิดที่ผมรู้จักก็พอรู้อยู่นะ โอเค แต่สิ่งที่รู้แน่ๆเลยก็คือ โอ้นี่ไงรอยแกมาหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาเอาไปแล้วครับนี่ นี่ ไม่ทันแล้วน้าแกเอาไปแล้วน้าเข่งน้าเข่งน้าเข่งแกจัดการไปเรียบร้อยแล้วครับ เรามาเราก็เห็นแต่รอยเขาเอาไปแล้ว ว่าแล้วทำไมมันมีรอยเท้าคนเดิน ไป ไปดูเรื่อยๆ ข้าวก็มีประปรายแต่หญ้าเยอะกว่า โอ้ย อันนั้นก็ซากเห็ดเผาะครับ ซากเห็ดเผาะ โอ้หญ้าเยอะมาก หา จะหาหนอ หนอโจทย์นี่หานี่ลำบากเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้นอตัวโตไทย
นี่ครับ มัน มันแข็งมันแก่แล้วนี่ อืม สงสัยคงได้แต่หนอ หนอโจทย์เลยครับ นี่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  นี่ อย่างเงี้ยได้ ได้อยู่มั้งครับนี่ นี่ครับ เหมือนกับมันคล้ายๆกับหน่อไม้ป่า อืม ผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวด้วย
บอกว่าให้ใส่ใส่อยู่นอตัวเต็มอยู่
อืม ให้ให้แฟนเขาหักแล้วกัน ใส่เสื้อแขนยาวมาครับนี่ นี่ นี่นะครับ ของอร่อยครับ อร่อยกว่าหน่อไม้อีก หน่อโจด มาดูกัน ว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างวันนี้
ถุงหน่อยนึงพอ
เออบ่ได้ดอกเห็ดเบิ่งช่วงเราได้หน่อโจดนี่ละหาหน่อโจดนี่ละ เอาเบิ่งว่าเฮาสิได้หน่อยได้หลายครับแต่คิดว่าหน่อโจดน่ะหลายแท้ครับ แต่ปัญหาคือผมบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา อุ้ยดูข้าวดิ เนี่ย หมดสภาพครับปีนี้อุบล ไม่ได้อะไรหรอก ข้าวตายหมด ขาดทุนยับเยินครับปีนี้อู้นุ่นหน่อหนึ่งครับ เดี๋ยวให้แฟนมาหัก อยู่ลึกครับหน่อใหญ่ นี่ครับ ตอนนี้ก็ดูสภาพผมมานี่ใส่เสื้อผ้านี่มาหาหน่อโจดแต่ใส่เสื้อแขนสั้น นี่อยู่ในนี่ มีอยู่หรอ
นี่อยู่ หาเห็ด
โอ้ยพุ่นน่ะมันแท่งขึ้นข้างบนน่ะนอโจดอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว ก็เดี๋ยวหา
แกนบ่มีคนมาหาเอา มันได้ขึ้นหลายแล้วมันแท่งทะลุฝ้าขึ้นแล้ว เอาไปต้มกินกับแก้วบองครับแซ่บเด้ แก้วปลาร้า
นี่อยู่ในถุงเนาะ นี่ก็ได้มาตัด นี่ที่ยังไงน่ะ
หืม กินบ่ได้เห็ดบ่ได้
แต่ แต่เฮ็ดกินได้คือสิบ่เหลือมัน
อันนี้กินบ่ได้ละ เห็ดนี้ครับขึ้นเต็มแหละแต่ว่า มันมีเห็ดพิษนะ อันนั้นบ่ได้ดอก มันมันขึ้นสูงแล้วครับ อย่างนี้มันขึ้นสูงแล้วไม่ได้ เนื่องจากว่ามันแก่ นะ ต้องมาดูรอดูอันเล็กๆ อันนี้ไม่ได้หาจริงจังนะครับ มาเพื่อ ความสนุกสนาน โอ้ยดูข้าวดิ ตาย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  นาแปลงนี้ไม่เคยข้าวขี้เหร่เลย ปีนี้นี่ ตายแล้วข้าวปีนี้ ตรงนู้นแปลงถัดไปนั่นคือนา นาพ่อแกที่ แกชอบทำกับข้าวให้กินครับ แกไป ข้าวแกสวยปีนี้ เพราะแกอยู่ที่นาตลอด แกดูแลตลอด แกอยู่บ้านนะ แต่ของผมนี่เนี่ยดูดิ มันไม่มีใครดูแลให้ครับ เนื่องจากว่าแม่ยายก็แก่แล้ว มัวแต่อยู่กับหลาน ข้าวปีนี้นี่ต้องทำใจครับ ใครที่ ทำนาปีนี้ต้องทำใจ เนื่องจากว่า แล้งจริงๆครับ
น้หน่อย
แล้งมาก อืมน้อยก็เอาลวด
น้อยเต็มเลย
นี่ ว่าได้น้อย โอ้ แก่พี่น้อง น้อยขี้กินแต่ว่าแก่แห้ง อันนี้เรามาเจอซาก ปีกแมงครับนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เขา คนปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาผมเขาชอบเอาปีกมันอะ ไปขัด กับฝากระติบข้าว เพราะว่ามันสวยนะครับ ปีกแมงครับนี่ มันสวย เดี๋ยวจะหักเอาเฉพาะ ปีกมันนะ ตอนนี้ตัวนี้มันตายแล้ว หมดอายุไขมันละ เดี๋ยวก็ อันนี้เจออีกตัวแล้วครับนี่ อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ซากยังสมบูรณ์อยู่ ตัวนี้เอาไปอย่างนี้เลยครับ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ ตอนนี้เราได้มา อ่า นี่อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะเอาไป เก็บสะสมไว้ นี่แมงครับแมงครับ สวยนะ สีสันของเขานี่เป็น เราจะไปทำสีรถให้เป็นแบบนี้ ไทเท เอาแมงครับนี่ไปเป็นตัวอย่าง บอกผมจะเอาสีนี้ครับ จะ เขาจะทำได้ไหม ช่างสี ต่างจังหวัดเรา อุ้ยนู่นไงครับเห็ด แต่ว่าตัวนี้เพิ่งเพิ่งขึ้นเชื้อมานู่นนะเห็ดครับ แต่ว่ามันมันมันเพิ่งขึ้นเชื้อมามันยังไม่ออกดอกเท่าไหร่
อันนี้เฮ็ดหยังพอ
เขาเรียกว่าเชื้อเห็ด เออเห็ดนี่กินได้ครับแต่ว่ามันมีดอกเดียวไม่เอา
เอาบ่เอาก็ไปใส่แกงหน่อไม้
บอบอ
เอา ว้า
ไม่เอาครับไม่เอา
กินได้ก็บ่เอากูละเงือดไหล
นั่นเห็ดนั่นก็กินได้
เฮ็ดอิหยัง เฮ็ด
อ่าครับเรียบร้อยครับคลิปนี้ก็ เห็ดเราก็ไม่ได้นะครับ หลังจากเดินไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็ตัดสินใจ เดินขึ้นกลับไปดีกว่าครับ นี่ ยามลมโชยมา พาใจดวงหา โอ้ยตายแล้วดูสภาพข้าวดิ ก็จะแค่นี้ครับสู้ข้าวฝั่งสุรินทร์บุรีรัมย์ไม่ได้ครับปีนี้ ปีนี้อุบลแย่ครับ ผมก็คงคิดว่าที่ไหนก็คงน่าจะดีกว่าที่อุบลครับปีนี้ ดูที่ข้าว อันนี้แปลงนี้ยังพอทนครับมีข้าวยังมีข้าวให้เกี่ยวแปลงนี้ อันนี้ก็มีข้าวอยู่ครับ แต่ ลงไปข้างล่างนี่ผมไม่รู้ว่า จะได้แปลงละกระสอบหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นะ โอ้ยเหนื่อยใจ เหนื่อยใจมากครับปีนี้ขาดทุนยับเยินครับค่าปุ๋ยก็ไม่น่าจะได้หรอก ค่าปุ๋ยค่ารถ ไม่น่าจะได้อะไรแล้วครับปีนี้ จบชีวิตครับ จบชีวิตชาวนาไทยแล้ว อันนี้ก็ยังโอเคอยู่ครับสวยอยู่ข้าวสวยอยู่แปลงนี้อันนี้อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ ครับฝั่งนี้ก็หอมมะลิครับ เป็นข้าวเหนียวก็จะ เริ่มตั้งแต่แปลงนี้ครับข้าวเหนียว แปลงนี้แปลงนี้ นะครับ เป็นข้าวเหนียวขึ้นไปจนสุดถนนหนทางนู่นแหละ ปีนี้น่าจะมีแต่ข้าวกินครับข้าวขายไม่น่าจะได้แล้วแหละที่ ที่บ้านที่นาเนี่ย นาแปลงนี้นะครับ ข้าวขายก็หวังผลกับอีกสองแปลงสามแปลงครับ คิดว่าหวังผลได้อยู่ แต่แต่แปลงใหญ่นี่ไม่ได้หวังผลแล้วครับไม่ได้แน่นอน ยังไงก็ไม่ได้แน่นอน โสเจ๊งโสเจ๊งพี่น้อง โสเจ๊งครับ นี่ก็จะได้กินแต่ข้าวเหนียวแล้วครับข้าวเหนียวสวยอยู่ นี่ข้าวเหนียว สวยอยู่ครับ โอ้ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง ยางลงไปขนาดบ่มีแดดด้วยครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฟ้าครึ้มฝน
มีคนสิไปให้ฉันมาตัดเอาหยัง
อากาศดีอากาศดีพี่น้อง นี่ครับหมู่บ้านก็เข้าไปนี่แหละ นี่ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรเอง ก็เป็นตัวหมู่บ้านแล้ว เมื่อวานผมก็ไล่ตัดหญ้านี่ครับไล่ตัดหญ้า ก็พอจะได้กินข้าวหน่อย ข้าวตรงแปลงนี้สวยมากเลย ข้าวอ่ะถ้าจะให้ได้รวงได้อะไรต้องให้เหมือนเหมือนแปลงนี้ครับนี่ ให้มันได้เหมือนแปลงนี้นะโห ได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอนถ้าได้เหมือนแปลงนี้ โอ้ปลา ตัวใหญ่มากขึ้นหัวนู่นจุ๋ม สงสัยปีนี้ก็ต้อง ตุนข้าวไว้กินอย่างเดียวแล้วแหละ นาแปลงนี้ คงไม่ได้ขาย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเช่นเคย นะ ก็พา แฟน ไปหาหนอหนอโจด หาเห็ดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ได้แต่หนอโจดมา ก็ยังถือว่าไม่เสียเที่ยวครับ ถือว่าโอเค แล้วก็ได้นี่ แมลงครับมา สวยสวยสวย จะให้ช่างตีสีขึ้นมาดูดิ ช่างทำได้ไหมแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ได้นะเอาอินดี้ไปทำสีนี้เลย เอีย คือสีเหลือบอะมันมีอยู่แล้วแต่หมายถึง ท้องมันนี่ตรงท้องมันนี่ ท้องมันนี่โอ้สวยนะท้องมัน นี่ครับ แมลงครับเอ้าปีกนึงไปไหน ล่วงล่วงล่วง นี่ สีเหลือบสีเหลือบ เหลือบเหมือนปีกแมลงครับเลย นี่ดูท้องเขาทีเนี้ย ท้องเขาสวยมาก อือนี่ ตอนนี้เขาถอดเกาะออกแล้วครับอันนี้เป็นชุดเกาะเขา ชุดเกาะไทเทเนียม เหมือนไอรอนแมนเลย <laughs> นะครับอันนี้เขาตายแล้วเราเก็บมาใช่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมเหมือนเดิม นะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ร้อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายกันสามรอบแล้ว